สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวสไลม์สูตรแป้งโยคีสีขาวกันค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะสำหรับ อันนี้เห็นกันไหมหรือเห็นกันเปล่า แบบสไลม์ เป็นสไลม์สูตรนี้นะคะ เอามาจากพี่ยะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวสไลม์อันนี้นะคะเราทำเองจากแป้งโยคีค่ะ เราไปดูสูตรพี่ยะมานะ เราไปดูสูตรมาแล้วเรามาดัดแปลงเองนะคะ นี้จะมาดูกันนะคะสำหรับคนทำนะคะ แล้วมันจะเป็นแบบ เส้นๆนะคะ เป็นแบบเส้นๆ เรามีขั้นตอนค่ะ ที่จะทำไม่ให้เป็นเส้น คือเราจะใช้เป็นโลชั่นค่ะ โลชั่น แล้วก็ บีบลงไปตรงกลางนะคะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะ เราก็แบบว่าทานี้นะคะ เป็นสีมุกเหลืองค่ะ ค่ะ แล้วบอกว่าทำไปทำมาเลยค่ะ แบบรีบๆนะคะ แล้วให้มันเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ แล้วก็จะได้สไลม์แบบนี้ ตอนนั้นนะคะของเรามีเส้นแต่เราทำไปทำมาก็เป็นแบบนี้แล้วค่ะ ไม่มีเส้นสำหรับวันนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ